ถ้ายังจำได้นะครับว่าเราเนี่ยเคยรีวิวว่าเราเนี่ยไปซื้อ Gallery Calendar อันนี้มานะครับ จะมารีวิวปฏิทินของวันที่ เก้า กันนะ ซึ่งภาพในวันนี้นะครับ เป็นภาพของคุณพอลเซรูริเย่นะครับ ชื่อภาพของของภาพนี้นะครับ ชื่อว่า The Flower Gate นะครับซึ่งพอเรามาดูภาพนี้ใกล้ๆแล้วเนี่ย ก็จะเห็นเหมือนเห็นมาแต่ไกลเลยนะว่ามีเป็นเหมือนคนสองคนข้างหลังเป็นน่าจะเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงทุ่งหญ้าใช่ปะรูปนี้เป็นการใช้สีคู่ตรงข้ามได้ดีมาก เออ ใครอยากใครอยากลองใช้สีคู่ตรงข้ามนะครับ สีคู่ตรงข้ามในที่นี้มองไกลๆนะครับ ก็จะเห็นเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวที่เป็นสีคู่ตรงข้ามกัน และภาพนี้นะครับ ก็ยังผสมผสานระหว่างสีโทนร้อน ก็คือพวกสีแดงสีส้มอะไรอย่างเงี้ย เข้ากับสีโทนเย็น ที่เป็นพวกสีเขียว สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เข้ากันอย่างได้แบบลงตัวมากๆอ่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาร่วมเรียนรู้ไปกับภาพวาดภาพนี้สำหรับวันนี้กันนะครับ และหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็สนุกไปกับการวิเคราะห์ภาพภาพนี้นะครับ